วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคอีสานเป็นวันที่สามเพื่อให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขควบคู่กับการดูแลสุขภาพอนามัยของสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งโดยบูรณาการแนวพระนโยบายหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ร่วมกับการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานซึ่งเชื่อมโยงทั้งการดูแลสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมให้สามารถอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยห่างไกลจากโรคติดต่อและโรคอุบัติใหม่และเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกชีวิต โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สัตว์จรจัดในพื้นที่จำนวน ห้าร้อย โดสเนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่อันตรายถึงแก่ชีวิต การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สัตว์อย่างต่อเนื่องตามวงรอบจะยับยั้งป้องกันไม่ให้แพร่กระจายจากสัตว์มาสู่คนอย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้ทรงงานทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งเพื่อควบคุมประชากรสัตว์ที่มีจำนวนมากเกินความดูแล ซึ่งปัจจุบันยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนถึงการทำหมันว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์แต่ในข้อเท็จจริงทางการสัตวแพทย์ได้ระบุว่าการทำหมันนั้นเป็นการช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดีลดการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์เช่นมะเร็งอัณฑะและมะเร็งรังไข่ช่วยป้องกันการเป็นสัตว์ลดพฤติกรรมแปรปรวนดุร้ายซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งในการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าผ่านทางน้ำลายที่เกิดจากการโดนกัดข่วนและเลียนอกจากนี้การทำหมันในสัตว์อายุตั้งแต่ สี่ เดือนหรือเริ่มเป็นสัตว์ครั้งแรกจะสามารถลดการเกิดเนื้องอกที่เต้านมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ทรงเป็นวิสัญญีสัตวแพทย์โดยมีพระวินิจฉัยเลือกวิธีใช้ยาสลบตามความเหมาะสมในสัตว์แต่ละตัวก่อนการทำหมันในฐานะสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางยาสลบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่เริ่มการผ่าตัดจนถึงเสร็จสิ้นการผ่าตัด สำหรับการให้บริการด้านสุขอนามัยของประชาชนมีการออกหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในชนบทที่เจ็บป่วยมีรายได้น้อยด้อยโอกาสและประสบปัญหาด้านการเดินทางที่ยากลำบากให้สามารถเข้าถึงการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคในเบื้องต้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งนี้โดยทรงห่วงใยปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชนชาวไทยที่เจ็บป่วยยากไร้และห่างไกลจากวิทยาการทางการแพทย์จึงทรงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีมาตรฐานกระจายไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ โดยในวันนี้มีทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครทั้งจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์โรงพยาบาลสุรินทร์และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และใกล้เคียง ปัญหาสุขภาพที่พบมากคือระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบประสาทระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินหายใจและระบบจักษุ มีผู้ป่วยส่งต่อเพื่อเข้ารับการตรวจรักษาอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสุรินทร์จำนวนหกคน ส่วนการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เป็นการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อให้บริการด้านสุขอนามัยแก่สัตว์ควบคู่กับการควบคุมจำนวนประชากรสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งและสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในระดับท้องถิ่น โดยสำนักงานปศุสัตว์เขตสามสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกันจัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์สนามให้บริการทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์ด้วยเครื่องมือทางการสัตวแพทย์ที่ครบวงจรมีประสิทธิภาพ สำหรับการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานปัจจุบันอยู่ในระดับที่สองเน้นยุทธศาสตร์สี่ด้านได้แก่ การบริหารจัดการประชากรสุนัขและแมวจรจัดการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและการบริหารจัดการพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้แม่บ้านเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์แม่บ้านทหารบกแม่บ้านตำรวจและผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์เฝ้าถวายผ้าไหมและข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ซึ่งการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขทรงมุ่งมั่นที่จะรณรงค์ให้ประชาชนหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจังรวมถึงเข้าใจเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นภัยเงียบใกล้ตัวเพื่อรับมืออย่างถูกวิธีมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงไม่ให้เกิดเป็นปัญหาแก่สังคมในอนาคต